สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการ Mobile Training วันนี้เราจะคุยเรื่องสำคัญสำคัญครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องคำว่าเข้าใจ คำว่าเข้าใจเนี่ยเราพูดกันบ่อยๆ เราได้ยินกันบ่อยๆ ใช่ไหมครับ เวลามีอะไรพูดอะไรกันเออน่าฉันเข้าใจเออน่าเข้าใจเข้าใจผมบ้างไหมเข้าใจผมบ้างไหมเข้าใจหนูบ้างไหม ทำไมพ่อไม่เข้าใจหนูทำไมพี่ไม่เข้าใจหนูทำไมน้องไม่เข้าใจพี่ทำไม เมียไม่เข้าใจผัวทำไมผัวไม่เข้าใจเมีย เราได้ยินคำว่าเข้าใจอยู่ตลอดเวลานะครับ และเวลาอธิบายอะไรก็ตาม เราก็มักจะบอกว่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ แต่เข้าใจแล้วถ้ายังมีอารมณ์อยู่ เข้าใจแล้วยังมีความโมโหอยู่ เข้าใจแล้วยังหงุดหงิดอยู่ ก็แสดงว่ายังไม่เข้าใจครับ แต่ปานะบอกว่าเข้าใจ ที่สำคัญก็คือบางทีไอ้ที่เราบอกว่าเข้าใจเข้าใจน่ะ คนพูดน่ะเข้าใจแต่เข้าใจทางหนึ่ง คนฟังก็เข้าใจแต่เข้าใจทางหนึ่ง สรุปแล้วไอ้ที่เขาบอกว่าต่างคนต่างเข้าใจน่ะ มันก็คือเข้าใจคนละอย่าง ไม่ได้เข้าใจเรื่องเดียวกัน ไม่ได้เข้าใจมาในทิศทางเดียวกัน คำถามก็คือว่าทำไมถึงเข้าใจไม่ตรงกัน ทั้งที่บางทีน่ะ คนก็นั่งเรียนพร้อมกันในห้อง ฟังเรื่องมาก็ฟังพร้อมกันในห้อง ฟังเวลาก็ฟังเวลาเท่าๆกันนะแต่ทำไมความเข้าใจจึงเกิดไม่เหมือนกัน นะความเข้าใจเนี่ยมันเกิดขึ้นจากคำคำหนึ่งฮะพระอาจารย์ผมสอนมา ท่านบอกว่าเราบอกว่าเข้าใจเข้าใจเนี่ยจริง ๆ แล้วไม่ค่อยเข้าใจหรอกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราขาดคำตรงกลางไป คำตรงกลางก็คือคำที่มาคั่นระหว่างคำว่าเข้ากับคำว่าใจอะครับ คำว่าเข้ากับคำว่าใจ เราตัดคำนี้และแยกออกไปครับ เราจะเข้าใจอะไรก็ตาม เราจะเข้าใจใครก็ตามครับ เราจะต้องเข้าไปอยู่ในใจ โอ้โห พอได้คำนี้มา มันชัดเจนเลย เพียงแค่ผมได้ยินคำนี้คำเดียวนะ เชื่อไหมว่าผมชัดทุกอย่างเลยนะ ชัดกับคำว่าเข้าใจเลยว่าอ๋อ เราจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ดีขนาดไหน เราต้องเข้าไปอยู่ในใจของนักเขียน เราอยากจะรู้ว่าเราอยากจะเข้าใจความรู้สึกของตัวละครตัวนี้ เราต้องเข้าไปอยู่ในใจของตัวละคร เราอยากจะเข้าใจพ่อเรา เราต้องเข้าไปอยู่ในใจพ่อ เราอยากจะเข้าใจลูก เราต้องเข้าไปอยู่ในใจลูก เราอยากจะเข้าใจใคร เราต้องเข้าไปอยู่ในใจเขา ถ้าเราไม่เข้าไปอยู่ในใจเขา ไม่มีทางเข้าใจเขาได้เลยครับ ก็เลยกลับมานั่งคิดว่าจริงๆแล้วมันตรงชัดเจนมากเลย ลูกไม่เข้าใจพ่อ เพราะลูกไม่เคยเข้าไปอยู่ในใจพ่อเลย อยู่แต่ในใจลูกอย่างเดียว และพยายามจะให้พ่อเข้าใจลูก ส่วนพ่อ พ่อก็ไม่เคยเข้าไปอยู่ในใจลูกเลย อยู่ในใจของพ่ออย่างเดียว แล้วก็พยายามจะทำทุกอย่างให้ลูกเข้าใจในสิ่งที่พ่อเข้าใจ หรือเข้าใจในสิ่งที่พ่อคิด มันก็เลยเกิดคำว่าไม่เข้าใจอยู่บนคำว่าเข้าใจ แล้วก็มักจะบอกว่าเข้าใจทั้งนั้นที่ไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอธิบายให้ท่านเข้าใจ คิดว่าท่านก็คงเข้าใจ ซึ่งท่านไม่เข้าใจ ท่านก็จะต้องเข้ามาอยู่ในใจผมให้ได้ว่าผมอยากจะพูดอะไรกับท่าน ผมอยากจะสื่อความอะไรกับท่าน ท่านจะได้เข้าใจผมชัดเจนครับ เพราะฉะนั้นก่อนจะเข้าใจอะไรได้อย่างชัดเจน ต้องเข้าไปอยู่ในใจครับ แล้วเราจะเป็นคนที่เข้าใจสิ่งนั้น เข้าใจคนคนนั้นได้ชัดเจนจริงๆ ลองไปทำดูครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้